สิ่งที่ HR ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกใน Resume คืออะไร
น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าเราจะได้ดูว่ามัน match กับเอ่อคนที่เรากำลังหาอยู่ไหมด้วยค่ะ
มีข้อแนะนำสำหรับคนที่ทำเรซูเม่ไหมครับ
จัด layer เรซูเม่ให้อ่านง่ายๆค่ะ แล้วก็ข้อมูลครบก็พอค่ะ
ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องในตำแหน่งที่หาอยู่ค่ะ เพราะว่าเราจะรู้ได้ว่าจะนำสิ่งที่น้องๆได้ทำอะค่ะ มาต่อยอดในตำแหน่งงานที่เรามองหายังไงบ้างค่ะ
มีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่ทำเรซูเม่ไหมครับ
แนะนำว่าจริงๆ แล้วประสบการณ์นั้นเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่เขามองว่ามันมี value นะตอนที่เขาทำอะค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาสัมภาษณ์แล้วเขานำเสนอเนี่ยเราจะดูออกเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาลงมือทำมันด้วยความเข้าใจจริง ๆ หรือเปล่า หรือเพียงแค่ใส่ลงไปในเรซูเม่อะค่ะ เพราะว่าผู้สัมภาษณ์อะรู้ได้
คณะที่เรียนมาครับ แล้วก็อาจจะมีประสบการณ์ด้วยครับที่ได้ทำมาครับ
มีคำแนะนำสำหรับคนทำเรซูเม่ไหมครับ
อยากให้ใส่ข้อมูลนะครับที่เป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่เราชอบครับ เราจะเอามาทำได้ดีครับ
แรกเลยก็คือ หนึ่ง รูปภาพค่ะ แล้วก็ประวัติส่วนตัวค่ะ ประสบการณ์ทำงานนะคะ ไม่อยากให้ใส่ข้อมูลที่ไม่จำเป็น อยากให้เป็นข้อมูลที่รวบรัดอ่านแล้วเข้าใจง่าย